สัตว์เดรัจฉานครึ่งมนุษย์ครึ่งมัน พญานาค แต่อิทธิฤทธิ์ที่เขาสร้างสมอบรมมาเขาจำแรงกายได้หลายสิ่งหลายอย่างมัน สามารถเป็นตัวของคนเรามาพูดกับพวกเราได้ แล้วเขาจะจำแรงกายเป็นงูเป็น สร้างเป็นเสือเป็นอะไรได้มัน เป็นท่อนไม้ได้ เป็นเรือก็ได้เป็นไก่ก็ได้เป็นเต่าก็ได้ แล้วแต่เขาจะจำแรงกายให้ให้เราเห็นนั่น แล้วภพที่เขาอยู่ส่วนมากก็อยู่เหมือนอยู่ในถ้ำในน้ำ พญานาค ให้ตามห้วยตาม ถ้ำ ที่มีน้ำอยู่ และเป็นเมือง เมืองเขาเกือบถ้าจะพูดในทะเลนี่ก็ไม่ต้องพูดละในทะเลก็มีทะเลลึกๆอยู่ในพื้น ไปตามริมทะเลก็มีที่มันมีผาหินมีถ้ำอะไรเขาก็อยู่ แล้วความดีเขาก็ได้ทำ ที่จะได้ไปเสวยทรัพย์สมบัติ บ้านเมืองของเขาอยู่ เขาอยู่อย่างวิจิตรพิสดารเหมือนกันนะเดี๋ยวไม่ใช่ของแต่ผู้จนก็เหมือนอย่างพวกเราผู้รวยก็อย่างพวกเรามี แต่พวกนี้จะประดับเพชรมากที่สุด ด้วยคอด้วยแขนด้วยอะไรด้วยมือ พญานาคเขามีสมบัติมาก เราคิดดูดูอยู่ในทะเลนี่มากกว่าอยู่พื้นบนบกนะทรัพย์ แบบนี้ถ้าอยู่ในบ้านของเขานี่ถ้าเขามีแล้ว เขาจะประดับไปด้วยแก้วด้วยเพชรหมดเลยที่นั่งเขาเป็นแท่นเหมือนอย่างพระประธานอยู่ในโบสถ์เนี่ยวิจิตรพิสดารมากเลยที่เขารวยเนี่ยเขานั่ง เหมือนมนุษย์นี่นะ แต่เขาประดับเพชรประดับพลอยเต็มตัวเลยมัน พวกนี้เขาจำแรงกายแล้ว วันนี้ก็มีลูกมีหลานเหมือนอย่างพวกเรานี่นะ มี มีครอบครัวมันอย่างเดียวกันมัน เนี่ยพวกแล้วแต่บัดนี้เวลาเขาออกมาเขาจะจำแรงกายท่านเอง นี่พวกนาคเขาอยู่อย่างนั้น ที่อาตมาได้ประสบพบเห็นเขา เห็นเขาแสดงให้เห็นหลายอย่างมัน เป็นงูใหญ่ๆก็ได้เป็นงูเล็กๆก็ได้หายตัวให้ดูก็ได้ เป็นกระบือยืนอยู่บนผิวน้ำนี่เลยไม่ถล่มลงก็ได้อืม เขาทำให้อาตมาดูสมัยยังไม่บวชบวชมาแล้วนี่ก็ได้พบเป็นนะได้พบเห็นนะ อืม แต่จำพวกนี้ถ้าเขาชอบใครเขาจะเอาใครนะ เป็นปัญหามันนะ ถ้าเขาอยากได้ใคร แต่ผู้ใหญ่นี่ถ้าไม่ไปทำที่อยู่ที่พักเขาเนี่ยเขาไม่ค่อยจะทำมัน เขาจะเอา อายุประมาณสัก สิบสองสิบสามปีไปถึงสิบเก้าปีนี่นะไม่ถึงยี่สิบ ทั้งผู้ชายผู้หญิงจะเอาในระหว่างนี้คนแก่แล้วหมดโอกาสถ้าไม่ไปทำร้ายมันไม่เอามันนะ สิ่งที่เขากลัวที่สุดคืออะไร คือทองมัน จะเป็นทองแดงทองคำนี่เขากลัวท่านมาถามเขา ทำไมเขาจึงกลัวเพราะว่าเรานี่มั่งมีกว่าเขาไม่รู้ว่ามีแค่มีทองกับมั่งมีเขาก็ประดับเต็มตัวเขาเหมือนกันแต่ทำไมเขากลัวท่านมาถามเขา ถ้าใส่แหวนทองคำนี่ลงไปได้เลย เขาไม่ไม่กล้าทำมัน นั่งเรือลงน้ำนี่ไม่เป็นไรเว้นจากเราจะมุดไม่ขึ้นเท่านั้นเอง <laughs> แต่เขาเขากลัวเขาบอกว่าเขากลัวมากอืม วันนี้เวลาเขาจะเอานะจะเอาเด็กเนี่ยจะเอาคนนี่ ท่านมาจึงเตือนญาติโยมไว้จะไปอาบน้ำลำแม่น้ำที่ไหนที่ไหนก็เหมือนกันหรือเขื่อนที่ไหนที่เขามีอยู่ เวลาเราไปยืนอยู่ในริมฝั่งน้ำ ถ้าหากผู้หญิงยืนอยู่เป็นตัวของพวกเรายืนอยู่ ถ้าเห็นเขานั่งเรือมา เป็นผู้ชายที่สวยเหนือกว่าเรานะจนเรานี่หลงเขาแน่ๆมันนะเขาสวยกว่าเขาขอไปนั่งเรือด้วยอย่าลงไปรีบหนีรีบหนีเร็วๆวัน นั่นแหละเขาจะเอาเลย เขาจะเอา เขาต้องทำให้เราหลงเขา ท่านผู้ชายไปยืนอยู่ริมฝั่งน้ำเหมือนกันถ้าผู้หญิงสวยกว่าเราแล้วเราหลงแน่เรารีบหนีมันเหรอรีบหนีเร็วๆเขาจะเอาละระยะนั้น มันจะเวียนหัวแป๊บเดียวเท่านั้นเอง แต่ก็ล้มลงเลยล่ะ นี่อาตมาไม่เห็นชัดที่สกลนครนะหนองหานสกลนครผู้หญิงสาวนี่ทอหูกอยู่อายุประมาณตั้งยี่สิบสามปี เขาทำเป็นปูมา ปูไต่มาแล้วมาคาบหัวแม่เท้านี่เอาเอาก้ามมันคาบตามแล้วก็ วางแล้วก็เดินไป แล้วก็เข้ามาหนีบหนีบแล้วก็เดินวางเดินไปสามครั้งสี่ครั้งเอ๊ะจะตามปูตัวนี้ดูมันทำไมมันหนีบหัวแม่เท้ากำลังทอหูก ทอหูก เดินตามไปเดินตามไปไปถึงน้ำหนองก็แค่นี้ กระบือมันนอนน้ำน้ำหนองนิดเดียวล่มพุบหน้าลงที่นั่นเลย ผู้หญิงก็ตายไป เขาจะเอาแบบนั้นก็ได้เอาทำเป็นปูก็ได้มาหลอกเราไปด้วยเขา มันก็อยากไปเองมัน มันถึงเวลามัน หลานอาตมาเขาเอาไปหากันสี่วันนึงจึงจึงได้มันได้แต่ศพ ขึ้นมาสิบสามปีเป็นผู้หญิง เหมือนเขาบีบคอแล้วคอช้ำหมดเลยอืม แต่เขาเอาแล้วเขาไม่ได้ปล่อยแล้วเขา มารายงานอยู่เขาจะเข้าทรงร่างคนผู้หญิงสักคนหนึ่งบอกว่าได้เด็กแล้วที่นั่นที่นี่เขาก็ออกทันทีเลยเขาพูดจบก็ออกเลย เขาไม่เข้าทรงอยู่กันเป็นนานๆอย่าง ทุกวันนี่หรอกมัน <laughs> เขาบอกข่าวเขาก็หยุดเลย เขาก็เลิกไป นี่พญานาคนี่เขาจะจำแรงกายมันอย่างพวกเรามา เขามาหาอาตมาที่วัดพูดแล้วก็คงไม่เชื่อหรอกมัน อืมอยู่วัดก็ยังมี <laughs> เอาอยู่เขื่อนแม่งัดกัน พวกนี้ เมื่อเขาจะเปลี่ยนภาพเขาก็ถอดคาบเป็นคาบงูออกไว้ก่อน แล้วก็เป็นตัวคนเดินเป็นหมู่ขึ้นมาหากุฏิได้ คุยกับเราได้ อืม เมื่อแล้วเขาลงไปเอาเขาคาบก็เป็นงูเป็นเหมือนกับงูไปเป็นหมู่นี่ตามกันเป็นหมู่ไปเลย แต่ลงน้ำไป กลับ แต่พวกนี้ไปเร็วมากเป็นนะไปมีอิทธิฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ เหตุฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติห้ามไม่ให้ภิกษุกินฉันเนื้องูนะ งูนี่มันเป็นเป็นตระกูลของพญานาคมัน เขาโกรธบางทีมันจะไป เกิดภิกษุฉันงูก็ละเห็นพญานาค มานอนอยู่บนจอมปลวกนอนบอกคนฆ่าที่ปะเนี่ยเขาก็ยิ่งจะโกรธมากกันฆ่างูมากินเนี่ยตรงนี้ พระพุทธเจ้าของเรานั้นทำไมล่ะ ญาติโยมก็ได้อ่านสิบชาติบ้างไหมปุริทัตขึ้นมาจำศีลน่ะพระพุทธเจ้ายังหลงอยู่ไปเหมือนหลงทรัพย์สมบัติเมืองนาคบาดาลได้ไปเกิดภพหนึ่งอยู่นน อยู่ใน บาดาลเพราะอะไรหลงหลงทรัพย์เขานั่นเองมันนะหลงสมบัตินั่นเองมัน ยังได้ไปเป็นอยู่สิบชาติใกล้จะสุดนี่แล้วนะ พระโมคคัลลาที่ท่านเป็นมามากเพราะท่านมีอิทธิฤทธิ์เดี๋ยวก็ลองฤทธิ์นั่นฤทธิ์นี่ตายไปตายไปเป็นพญานาคไปมาแล้วเกิดขึ้นมาอีกคือมา ฝึกแต่ฤทธิ์อยู่นั่นน่ะไม่ให้ใครเก่งเท่านั้นดีมันหลุดไปกลัวไม่หลุดนะอันยังหลุดไปได้นะเพราะติดฤทธิ์มันเนาะ พญานาคนี่ไม่รู้ตลบแล้วองค์นี้มันเนาะนะ เดี๋ยวให้เข้าใจว่า คนที่เกิดมาดุดุนั่นหนึ่งเคยเป็นเสือโคร่งมาโยมจำให้ดีนะ ตั้งแต่ชาติที่แล้วเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเสือโคร่งสองเป็นงู ดุดุอยู่ทุกวันนี่หาเป็นมือปืนหายิงคนอยู่ทุกวันสองสองรายการนี่มัน เป็นเสือโคร่งมัน อาตมาเห็นอยู่เยอะเลยมานั่งดู ญาติโยมบางคนเป็นข้าราชการนะเป็นตำรวจเป็นอะไรนี่เป็นเหมือนกับมือปืนยิงแข้งยิงขาเขาทะลุ ยิงตนยิงตัวเขา นั่งกำหนดดูแล้ว มันไม่ใช่อาตมาตาดีหรอกอาตมา ไปทำสมาธิเป็นพระอยู่ในชาติอดีตเป็นครับ คนนั้นก็เป็นเสือโคร่งมันมานั่งเฝ้าอาตมามันมาอยู่ในตูบมันนะ เขาแสดงให้เห็นก่อนโยมนั้นจะมาเป็นเสือโคร่งเดี๋ยวก็หายแวบเป็นโยมคนนั้นนะเดี๋ยวก็แวบมาเป็นเสือโคร่งนั่งเฝ้าอาตมาอยู่ ต่อมาไม่กี่วันโยมคนนั้นก็มาจริงๆ โยมมือปืนมาจริงๆนะเมื่อวานนี้ก็มาตัวหนึ่งว่าฆ่าคนไม่รู้กี่คนแล้วมันเนาะ อืม บอกว่าให้หยุดทำชั่วเขาก็บอกว่าเขาหยุดมาแล้วสามสี่ปีแล้ว อยู่โน่นทางปากใต้ หนีรี่ไม่ไม่มีบ้านอยู่เลยมันนะ มาขอน้ำมนต์เมื่อวานก่อนจะมา ขอน้ำมนต์เสร็จก็มาขึ้นเครื่องมัน นั่นน่ะใจเขาดุเขาเป็นเสือโคร่งมาตน แต่ชาติอดีตเพิ่งมาจากสัตว์เดรัจฉานมัน งูโยมเคยเห็นมันกลัวใครไหมงูมันสู้นะ <laughs> มันโกรธ ใจของคนเหมือนกันนะ รีบรีบระงับมันเร็วๆหน่อยมันจะไปเป็นงูอีกระวังให้ดีมันจะไปเป็นเสือโคร่งอีกจันหน้า ระวังให้ดีนี่แหละพวกมาเป็นพญานาคเป็นอย่างนี้เพราะเขาสัตว์ต่ำเขาไม่มีขา